สวัสดีครับ ร้านสหายลูกหมากครับ บริการรับซ่อมช่วงล่าง สี่ล้อใหญ่ หกล้อ สิบล้อ เคลื่อนที่ครับ วันนี้มาเปลี่ยนตุ๊กตาแหนบเพาบูกี้ฮีโน่เมกานะครับฮีโน่เมกาห้าร้อยรถสองเพลาครับตุ๊กตาแตกนะฮะตุ๊กตาแตกครับ ด้านซ้าย เปลี่ยนไปเรียบร้อยครับตุ๊กตาด้านซ้ายแตกนะฮะก็ลองตรวจเช็ครถกันดูครับว่าตุ๊กตาแตกไหม หรือว่าก็เรียกช่างไปตรวจเช็คได้ครับ เพราะว่าถ้าเวลาแตกรถหนักจะซ่อมลำบากนะครับ และจะเสียเวลามากกว่ากันครับนี่ตุ๊กตาด้านซ้ายแตกนะครับ ก็เปลี่ยนตุ๊กตาไปเรียบร้อย ตรวจเช็ครถก็ด้านขวาบูชเพาโบกี้สึกแล้วก็เปลี่ยนบูชอาจารบีครับ เปลี่ยนบูชอาจารบีทั้งสองข้างเปลี่ยนบูชเปลี่ยนแหวนรองเพลานะครับตรวจเช็คดูปรับแผ่นชิมหัวเพลาครับ เช็คลูกหมากอันนี้เป็นสองเพลาครับครับ ก็เปลี่ยนลูกหมากบนหน้าบนหลังนะฮะ แต่ตัวล่างยังใช้ได้ครับ ก็ลองตรวจเช็ครถกันดูครับ ขอบคุณครับ ลูกค้าที่เรียกใช้บริการร้านสหายลูกหมากนะครับ สวัสดีครับ